ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์น้ำส้มสายชูเคล็ดลับจะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มีประโยชน์มากใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ใช่ใช่ น้ำส้มสายชูนี่เกิดจากการหมักเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าส่วนใหญ่เป็นข้าวเหนียวเนี่ยนะ มาหมักให้กลายเป็น
อืม
น้ำส้มแล้วก็มากลั่นนะ
ค่ะ
ทีนี้เวลามันกลั่นเสร็จ ในนี้มันก็จะมีพวก สารที่มาจากแบคทีเรียโปรไบโอติกปนมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าอย่างไรก็ตามด้วย
อืม
acetic acid เนี่ยมันเป็นน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆนะ ก็จะช่วยปรับสมดุลน้ำย่อยในอาหาร
ค่ะ
คือเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ย มันจะปรับน้ำย่อยในร่างกายเราซึ่งออกมาเข้มมาก
อืม
ให้มันอ่อนนุ่มลงด้วย กรดธรรมชาติที่มาจากพืชนะฮะนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดการดูดซึมพวกคอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำตาลลดไขมัน
อืม
ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันก็จะเกิดกระบวนการเผาผลาญได้ง่ายขึ้น แล้วทำให้ร่างกายเรา มีความเป็น ธรรมชาติที่ก่อมะเร็งได้น้อยลง
ค่ะ
ก็โดยสรุปก็คือการ กิน น้ำส้มสายชูเนี่ยจึงมีประโยชน์มาก แล้วถ้าเป็นน้ำส้มที่ไม่กลั่นยิ่งดีใหญ่ก็คือจะเป็นพวกโปรไบโอติกเข้ามาด้วยนะฮะฉะนั้นตรงนี้มีประโยชน์มหาศาลเลยก็เลยอยากจะแนะนำให้
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอ
พวกเราเนี่ยเวลากินอาหารแล้วถ้าไม่มีรสชาติให้เติมน้ำส้มสายชูลงไป ผมว่าน้ำส้มสายชูที่ในตลาดเนี่ย ต้องเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น 100% นะอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้พอกลั่น
อืมค่ะ
100% มันก็เข้มข้นมากเขาก็จะมาผสมน้ำนะฮะ ให้เป็นประมาณ 5% อันนี้คือ 5% นะฮะ
5% ค่ะน้ำส้มสายชูกลั่น 5%
อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูตา QP 5% คือไม่เข้มข้นคือเป็นกรดอ่อนๆ
อืม ค่ะ ที่สำคัญคือต้องสะอาดแล้วก็ต้องมั่นใจได้นะคุณหมอ
สะอาด แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยเวลาเรากินอาหารนี่นะ
ค่ะ
ถ้าเราสมในใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงมันจะมาล้างต่อมรับรสเค็มรสหวาน
อืม
แล้วมันจะล้างทำให้ลิ้นเราเนี่ยสะอาดแล้วรับรสทุกอย่างได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะในอาหารทุกชนิดเนี่ย การใช้น้ำส้มสายชูจึงเป็นประโยชน์ในการป้องกันการกินเกลือเกิน
อืม
กินหวานเกินกินเผ็ดเกินนะเพราะว่ามันจะล้างทำให้นิดเดียวเราก็รับรสได้ละ
ค่ะเขาบอกว่าน้ำส้มสายชูนอกจากเรื่องของการประกอบอาหารมีประโยชน์ที่คุณหมอบอกแล้วเห็นว่ามีทริกต่างๆด้วย
โอ้ ย
อะไรบ้างคะคุณหมอ
โอ้ใช้ประโยชน์มากมายเลยนะ
เล่าให้ฟังหน่อย
อย่างน้อยนะก็คือ
<chuckles>
ในตู้เย็นมันจะขึ้นเชื้อรา
โอ้แน่นอน
เชื้อรานี่มันไม่กลัวอะไรยกเว้นกลัวน้ำส้มสายชูนะ
เหรอคะคุณหมอ
มันตายเลยครับเรียบเลย ตายสนิทเลยคือในตู้เย็นเนี่ยเอาชุบเอาเนี่ยน้ำส้มสายชูตอนประมาณ 5% เนี่ยผสมน้ำอีกสัก1:2เนี่ยเช็ดคราบในตู้เย็น
ค่ะ อืม
แล้วพวกถ้วยชามต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะติดคราบชา
โอ้โฮคุณหมอถ้วยกาแฟถ้วยชานี่ล้างออกยากนะ
ล้างยากมากเลยก็เอาผสมเนี่ยนะนี่สัก1ส่วนน้ำ4ส่วน
ค่ะ
แล้วก็แช่มันลงไปเลยนะ
อืม
นี่อันที่เราหนักใจที่สุดคือชักโครก
อะไรคะ โอ้
โหสกปรกมากเลยมันติดคราบ
มันมี
สารพัดเลย
ค่ะ
เราก็ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ย
ยังไงคะ
อย่างนี้สัก3ช้อนโต๊ะเนี่ย ใส่ไว้เลยนะแล้วก็แช่ไว้สักก็จะเข้านอนนะ ใส่ไว้เลย
อืม
สัก 3-5 ชั่วโมงตื่นมาชักโครก ล้างไปทีมันหลุดไปหมดเลย
โอ
โอ้โหมันม้หัศจรรย์จริงเลย
สุดยอดสุดยอดค่ะคุณหมอ
และคนที่บ้านผมก็ชอบ
ยังไงคะ
เอาไปหมักเนื้อว้าวเนื้อนุ่มเลยก็คือหมักด้วยเนี่ยน้ำส้มสายชูนี่1ส่วน
ว้าว ค่ะ
น้ำอีก4ส่วน
อืม
ใส่เลยคนนวดคนนวดทิ้งไว้ชามาล้างออกโหมันจะนุ่มมากเลย
โอ้โฮ
อันนี้เป็นข้อเคล็ดลับอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ใช่ว่าจะมาคุยเรื่องการใช้น้ำส้มสายชูเพื่อทำความสะอาดโน่นนี่นั่นนะแต่เราต้องการมา
อืม
ทำความสะอาดยาฆ่าแมลง
คุณหมอมันส่งผลต่อสุขภาพคุณผู้ชมมากๆเลยเพราะว่าทุกวันนี้เราทานผักผลไม้คือเราไม่ได้ปลูกเองการที่เราไปซื้อมาจากตลาดเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันล้างน้ำเปล่าธรรมดาได้แล้วแล้วมันปลอดภัย
ครับ ใช่ คือยาฆ่าแมลงนี่นะ เอาองุ่นขึ้นมา 100 พวงเนี่ย
อะ นี่ค่ะคุณหมอ
ยาฆ่าแมลงมี101 พวง
<gasps>
ทุกพวงมีหมด
ค่ะ
ส้ม
อะ
ทุกลูกยาฆ่าแมลงทุกลูก
อืม
ถ้าไม่ฉีดมันจะไม่สวย
ค่ะ
แมลงกินหมดนะ
อืม
แอปเปิ้ลเนี่ยโอ้โหตัวแสบเลยนะ
แอปเปิลด้วยค่ะ นี่ทั้งแบบสีแดงสีเขียว
โอ้สวยงาม แล้วยังไม่พอเขาพอ ยาฆ่าแมลงให้สวยเสร็จแล้วพอเอามา เขายังแว็กอีกแว็ก
ให้เงาเหรอคะคุณหมอ
ให้มันคือผลไม้พวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะคายน้ำแล้วมันจะสุก
โอ
แต่นี้ถ้าเขาจะเก็บนานๆเขาก็ต้องแว็กมันไม่ให้น้ำมันคาย
้ อืม
ก็ อัดเข้าไปทั้งยาฆ่าแมลงแล้วแว็กนะ
โอ้โฮ
เราจะต้อง เอามันออกไปเพราะว่า เนี่ยในผักทุกชนิดเนี่ย
ค่ะสวยหมด
หมดเลยนะที่เราเห็นดูเนี่ย
อืม
ไม่มีอันไหนที่ไม่มียาฆ่าแมลง
คือแล้วผักบางอย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอย่างสตรอเบอรี่นะเป็นผลไม้นะคะแต่พวกผักพวกนี้คือมันต้องทานเลยมันไม่ได้ปอกเปลือก
ใช่ แล้วก็ทีนี้มันมีการ
ใช่ไหมคะ
ใช้การแช่เพื่อกำจัดยาฆ่าแมลงได้หลายแบบ
ค่ะ
ก็คือ ผงฟูเบกกิ้งโซ่ดา
นี ค่ะอันนี้ก็ช่วยได้
หรือว่าน้ำส้มสายชูหรือเกลือ
ค่ะ
ถ้าใช้เบกกิ้งโซดารสชาติเปลี่ยนผมก็ไม่ชอบ
หลายคนก็บอกอย่างนั้น
เกลือก็กลัวความดันสูง
อืม
แต่น้ำส้มสายชูเนี่ย มันช่วยลดแบคทีเรียลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลลดไขมันในร่างกายด้วยมันก็เป็นยาด้วยนะผมก็ชอบที่จะเอาน้ำส้มสายชูมาแช่
คือถ้าชั่งน้ำหนักแล้วก็คือทั้งมีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้ในเรื่องของการล้างผักผลไม้
ครับ แล้วอย่างที่ว่ามันกำจัดเชื้อราด้วยเชื้อราที่ปนเปื้อนมาในอาหารเนี่ยหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็จะใช้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันลองทำที่ว่าเดี๋ยวเอาช้อนมาตวงหน่อย
ได้ค่ะคุณหมอ
ครับสำหรับน้ำ ที่เราจะใช้ประมาณสัก2 ลิตรเนี่ยเราก็ใช้นี่สัก2 ช้อนโต๊ะนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าเราถึงแล้ว
ถ้าครบแล้วทำไงคะคุณหมอ
ครบ 15 นาทีเราก็เอามา ล้างน้ำอีกต่อหนึ่ง
ล้างน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ล้างน้ำเปล่าอย่างนี้นะครับล้างน้ำเปล่าอย่างนี้ ล้างถ้าเรามีน้ำเปล่าโดยไม่ต้องแช่ก็จะดีก็คือล้างผ่านเครื่องกรองก๊อกน้ำเลยนะฮะ
คือล้างผ่าน ก๊อกน้ำ ค่ะ
แล้วเราก็ ใส่ไว้ในตะกร้าอะไรให้มันสะเด็ดน้ำนะ
นี่
แล้วเราก็กินได้แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องมีรสชาติแปลงๆของ เบกกิ้งโซดาหรือเค็มกันไปซึ่งจะทำให้เรามีปัญหาเรื่อง
<chuckles> ความดันนะคะคุณหมอ
ความดันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับ
ค่ะ
พี่น้องนะฮะก็คือเราจะ ใช้ประโยชน์จากน้ำส้มสายชูที่ช่วยลด คอเลสเตอรอลลดน้ำตาลลดไขมันในร่างกายควบคุมน้ำหนักป้องกันมะเร็งคือ ลดโรค NCD ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราสามารถ เอาไปแช่ก็จะไปกำจัด ยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกนิกฟอสเฟตด้วยนะอย่าลืมนะใช้น้ำส้มสายชูกลั่นธรรมชาติ
ค่ะ
5% นี้ ที่ดีต่อสุขภาพและกำจัดยาฆ่าแมลงไม่ให้เราเป็นมะเร็งต่อไปด้วยครับ
ค่ะ คุณหมอพูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมต้องมีติดบ้านติดครัวไว้แล้วนะคะสารพัดประโยชน์จริงๆและที่สำคัญนะคะสิ่งที่คุณหมอบอกเนี่ยทำได้ง่ายๆไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะคะทั้งล้างผักผลไม้แล้วก็สารพัดประโยชน์ในครัวเรือนวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆที่มาแชร์ไอเดียมาแชร์เคล็ดลับนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.